สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ โรนัลโด้ ยกวิตินญ่า ลุ้นบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบห้า พร้อมมั่นใจโปรตุเกสซิวแชมป์เนชั่นลีกโดยข่าวนี้ครับ คริสเตียโน่ โรนัลโด้ กองหน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกส ชื่อว่าวิตินญ่า กองกลางเพื่อนร่วมทีม สมควรถูกยกเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเพื่อจะได้บัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาลล่าสุด ลามิน ยามาลกับอุสมาน เดมเบเล่เป็นสองชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดณเวลานี้สำหรับการช่วงชิงรางวัลบัลลงดอร์แต่โรนัลโดมองว่าวิตินญ่าก็มีลุ้นเช่นกัน ผมเลือกคนใดคนหนึ่งไม่ได้หรอก แต่มันก็มีตัวเต็งอยู่หลายคน ลามิน ยามาล คิริยาน เอ็มบัปเป้ อุสมาน เดมเบเล่ วิตินญ่าก็ด้วย ในมุมของผมนะ คนที่สมควรได้รางวัลคือคนที่มีผลงานโดดเด่นและได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก สตาร์อานาเซอร์ วัย สี่สิบ ปีกล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน ก่อนนำโปรตุเกสดวลสเปนในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศวันรุ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ครับโรนัลโดได้พูดถึงเกมสำคัญในวันอาทิตย์นี้แบบสั้นๆว่า ผมว่าเราจะเดินทางออกจากที่นี่พร้อมกับโทรฟี่ ทุกท่านคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วครับ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับ ดูบอลสดดูบอลฟรี ตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ